สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเรื่องน่าขนลุกเหมือนกันนะคะ เป็นประสบการณ์ตรงจากไรเดอร์ส่งอาหารท่านหนึ่งค่ะ
ครับ ได้ยินว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะเขย่าวขวัญพอสมควรเลยนะครับ
ใช่ค่ะ มาจากบันทึกที่เราได้มานะคะ เคส 011 ไรเดอร์เจอผีในซอยวัดร้าง เราจะมาลงลึกกันว่า คืนนั้นเกิดอะไรขึ้นกับคุณนัทอายุ 25 ปีค่ะ
ครับผม
คือเรื่องมันเริ่มจากว่าคุณนัทเนี่ยเขาเป็นไรเดอร์ที่ขยันมาก ทำงานเก็บเงินเรียนต่อ แล้วก็ไม่ได้เชื่อเรื่องผีอะไรเท่าไหร่
ครับ เป็นคนรุ่นใหม่ทั่วไป
ใช่ค่ะ คืนนั้นเป็นคืนวันศุกร์ ฝนเพิ่งหยุดตก อากาศก็จะเย็นๆหน่อย เขาได้ออเดอร์สุดท้ายเลย เกือบเที่ยงคืน
ดึกมากนะครับนั่น
ดึกมากค่ะ แล้วปลายทางคือซอยลึกๆเลยนะคะ ข้างหนึ่งเป็นป่ารก อีกข้างเป็นกำแพงวัดร้างเก่าๆ ที่เขาว่าไฟไหม้ไปเป็น10 ปีแล้ว
อ๋อ สถานที่นี่ฟังดูก็มีเรื่องราวอยู่แล้วนะครับ
มีค่ะ มีคำเล่าลือ แต่ตอนนั้นคุณนัทก็แค่แบบ อยากรีบส่งรีบกลับบ้านมากกว่า ไม่ได้คิดอะไร
ซึ่งบรรยากาศแบบนั้นทั้งซอยเปลี่ยว ไฟสลัวสลัวบางจุดก็ดับไปเลย เสียงมอเตอร์ไซค์ตัวเองก็คงจะดังกว่าปกติ มันก็คงรู้สึกวังเวงน่าดูนะครับ
ใช่ค่ะ เขาก็บอกว่ารู้สึกเหมือนมีคนมองจากในป่าด้วยนะ
ครับผม แล้วเหตุการณ์แรกมันเกิดขึ้นยังไงครับ
พอเขาขี่เข้าไปใกล้ๆโค้งตรงวัดร้างนั่นแหละค่ะ ได้ยินเสียงดังตึ้ง มาจากต้นโพใหญ่ข้างทาง
เสียงดังเลยเหรอครับ
ดังจนเขาเบรกเกือบไม่ทันค่ะ พอเงยหน้ามองตามเสียงไปเท่านั้นแหละค่ะ เจอเลย
เจออะไรครับนั่น
เป็นเงาดำๆค่ะ สูงมากประมาณ 2 เมตรได้ผอมๆ แห้งๆ เหมือนโครงกระดูกเลย แต่ที่ชัดที่สุดคือตาค่ะ
ตาเป็นยังไงครับ
ตาขาวโพลนเลยค่ะ ไม่มีตาดำจ้องเขม็งมาที่คุณนัทเลย
โห ตะเขาโพลนนี่ รายละเอียดนี้ ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ในเรื่องเล่าแนวๆนี้
คุณนัทบอกว่าตอนนั้นคือใจหายวาบเลยค่ะ เหมือนหัวใจจะหยุดเต้น พยายามจะถอยรถนะคะ แต่ว่า
แต่ว่า
ร่างนั้นมันกลับลอยค่ะ ลอยเข้ามาหาช้าๆ มีเสียงลมหายใจแหบๆดังเฮือ แล้วก็ยื่นมือดำๆแห้งๆ เหมือนกิ่งไม้ออกมาด้วย
โห สถานการณ์บีบคั้นมาก แล้วเขาทำยังไงต่อครับ
ก็บิดสุดชีวิตสิคะ บิดหนีออกมาเลย รู้สึกเหมือนมีอะไรหนักๆ กดที่ไหล่ แต่ไม่กล้ามองกระจกหลังเลยค่ะ
ความรู้สึกหนักที่ไหล่นี่ก็น่าสนใจนะครับ เป็นสิ่งที่พบได้บ่อยในประสบการณ์ลักษณะนี้ ซึ่งพอไปเชื่อมโยงกับข้อมูลที่ได้จากชาวบ้านทีหลัง
ใช่ค่ะ ชาวบ้านก็บอกว่าอาจจะเป็นวิญญาณพระที่เสียในกองไฟตอนวัดไหม้
ครับ ซึ่งก็เป็นการตีความผ่านความเชื่อท้องถิ่นเข้าไปอีกชั้นหนึ่ง
แต่เรื่องคืนนั้นมันยังไม่จบนะคะ หนีมาได้แป๊บเดียว
อ้าว มีต่ออีกเหรอครับ
มีค่ะ คือยางหน้ามอเตอร์ไซค์แบนสนิทเลย
โห ซ้ำร้ายเลยนะครับ แล้วทำไงล่ะทีนี้ ซอยมืดๆเปลี่ยว
ก็ต้องจอดแล้วเข็นสิคะ ไม่มีบ้านคนแถวนั้นเลย มืดก็มืด
ๆ จากขี่หนีกลายเป็นต้องเข็นอยู่ในที่เดิมเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วตอนกำลังเข็นนี่แหละค่ะ เริ่มได้ยินเสียงแปลกๆ
เสียงอะไรครับ
เสียงเหมือนคนเดินตามค่ะ ดังตึงตึงตึงข้างหลัง แต่พอหันไปดู
ครับ
ก็ไม่เจอใครค่ะ ว่างเปล่าเลย แต่เสียงไม่หายนะคะ ดังขึ้นเรื่อยๆด้วย แถมมีกลิ่นเหล้าแรงๆโชยมาอีก
กลิ่นเหล้ากับเสียงฝีเท้า ฟังดูแปลกๆนะครับ
แปลกมากค่ะ จนคุณนัทตัดสินใจหันไปดูอีกรอบ คราวนี้ล่ะค่ะ เจอเต็มๆ
เจออะไรครับ คราวนี้ยิ่งกว่าเดิมไหม
เป็นผู้ชายค่ะ ใส่เสื้อเชิ้ตเก่าๆขาดๆกางเกงยีนส์ แต่ว่าคือเขาไม่มีหัวค่ะ
ฮะ ไม่มีหัวเลยเหรอครับ
ไม่มีหัวค่ะ ตรงคอมีแต่เลือดดำๆ แล้วร่างนั้นกำลังวิ่งค่ะ วิ่งตรงมาที่คุณนัทเลย เสียงเท้านี่ดังตึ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 งมาเลย
โอ้ย อันนี้น่ากลัวจริงครับ รายละเอียดชัดมาก ทั้งภาพ เสียง กลิ่นเหล้าด้วย
ค่ะ ชัดจนติดตาเลยค่ะ
ซึ่งถ้าไปเทียบกับเรื่องที่ชาวบ้านเล่าอีกทีล่ะครับ ตรงกันไหม
ตรงค่ะ ชาวบ้านบอกว่าเคยมีคนเมาขี่มอเตอร์ไซค์ชนกำแพงวัดตรงนั้นพอดี คอหักตายคาที่เลย
อ๋อครับ โศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นจริง มันก็กลายเป็นตำนานของสถานที่ไปได้จริง ๆ นะครับ
ตอนนั้นคุณนัทไม่คิดอะไรแล้วค่ะ กรีดร้องลั่นเลย ทิ้งรถมอเตอร์ไซค์ตรงนั้น แล้ววิ่ง วิ่งหนีสุดชีวิตอีกรอบ
วิ่งอย่างเดียวเลยนะครับ
ข้างกำแพงวัดนั่นแหละค่ะ แล้วก็หมดสติไปเลย
น่าเห็นใจมากครับ เจอติดๆกันขนาดนี้นี่คืนเดียว มันคงกระทบกระเทือนจิตใจน่าดู แล้วหลังจากนั้นล่ะครับ
ก็ตื่นเช้ามามีชาวบ้านมาเจอเขาสลบอยู่นะคะ ตัวสั่น หน้าซีดเลย ชาวบ้านก็ช่วยกันดูแล พากลับไปเอารถที่ทิ้งไว้
ครับ แล้วเขาได้เล่าเรื่องนี้ให้ชาวบ้านฟังไหม
เล่าค่ะ พอเล่าให้ฟังก็มีป้าคนหนึ่งแถวนั้น ยืนยันเลยว่าเรื่องคนเมาคอหักน่ะเรื่องจริง แล้วก็เรื่องวิญญาณในวัดร้างก็มีคนเคยเจอเหมือนกัน
อ๋อ ก็ยิ่งตอกย้ำประสบการณ์ของคุณนัทเข้าไปอีก ในมุมของคนแถวนั้น
ใช่ค่ะ ส่วนตัวคุณนัทเองก็คือเข็ดเลยค่ะ สาบานเลยว่าจะไม่รับงานดึกๆ แถวนั้นอีกเด็ดขาด
ครับ สรุปแล้วเนี่ย สิ่งที่คุณนัทบันทึกไว้ มันคือการเผชิญหน้ากับปรากฏการณ์ที่อธิบายยากสองครั้งซ้อนในคืนเดียวเลยนะครับ แล้วทั้งสองครั้งเนี่ย มันก็ดันไปเชื่อมโยงกับเรื่องราวความตาย โศกนาฏกรรม แล้วก็ตำนานท้องถิ่นของซอยวัดร้างพอดี
ค่ะ มันเป็นเหมือนภาพสะท้อนของตำนานผีที่เราคุ้นเคยเลยนะคะ เรื่องความตายที่น่าเศร้า สถานที่ที่มีประวัติ
ใช่ครับ มันแสดงให้เห็นว่าความเชื่อและเรื่องเล่าในท้องถิ่นเนี่ย มันสามารถให้กรอบหรือเป็นเลนส์ในการทำความเข้าใจประสบการณ์ที่มันดูเหนือธรรมชาติ หรือน่าสะพรึงกลัวได้ยังไง
เรื่องของคุณนัทนี่ก็น่าคิดต่อนะคะว่า นอกเหนือจากเรื่องความเชื่อแล้วเนี่ย ประสบการณ์ส่วนตัวที่มันรุนแรงในสถานที่แบบนี้ มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับความทรงจำของสถานที่นั้นๆ ได้บ้าง
ครับ หรืออาจจะเป็นไปได้ว่า สภาวะจิตใจที่ตื่นกลัวสุดขีดในตอนนั้น มันมีส่วนในการรับรู้หรือตีความสิ่งที่เห็นในเสี้ยววินาทีนั้นๆด้วยหรือเปล่า อันนี้ก็น่าสนใจครับ
เป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อจริงๆ